สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็พบกับเมย์อีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนวันนี้มาค่อนข้างหัวยุ่งนิดนึงนะคะ สวัสดีตอนบ่ายทุกคนค่ะ และวันนี้นะคะเมย์ก็อาจจะมาแชร์เทคนิคดีๆค่ะ ให้กับเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์อีกเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเมย์จะมาแชร์อะไรกันบ้างนะคะ วันนี้นะคะ เอ่อและสำหรับวันนี้นะคะเมย์ก็จะมาแชร์อ่าเทคนิค ที่เราควรทำหรือว่าเราจะเรียกง่ายๆก็คือสิ่งที่เราควรจะต้องทำค่ะ สิ่งที่เราควรทำหลังจากที่เราลงคลิปทุกครั้งนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นหรือว่าคลิปยาวนะคะ อ่าก็จะมีง่ายๆเลยหลักง่ายๆเทคนิคง่ายๆเลยค่ะ ทุกคนจะแบ่งออกเป็นสามข้อด้วยกันนะคะ ก็สำหรับข้อแรกหลังจากที่เราลงคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นหรือคลิปยาวนะคลิปยาวนะคะ สิ่งแรกที่ควรจะทำก็คือการใส่แคปชั่นค่ะ ใส่เพื่ออะไรใส่เพื่อดึงดูดคนดูค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเราจะต้องเลือกแคปชั่นที่เหมาะกับเนื้อหาวิดีโอที่เราลงไปนะคะ อ่าเพื่อเวลาคนดูอ่านแล้วก็เออก็คือมีความรู้สึกว่าอยากจะดูคลิปของเราต่อค่ะทุกคน ต่อไปข้อสองนะคะก็คือการใส่แฮชแท็กให้เข้ากับเนื้อหาค่ะ เนื้อหาอะไรก็คือเนื้อหาวิดีโอที่เราลงไปนั่นเองค่ะทุกคนเราจะต้องเลือกเลือกหัวข้อเรื่องแฮชแท็กอะค่ะก็คือให้เข้ากับอ่าเนื้อหาวิดีโอที่เราลงไปนั่นเองนะคะทุกคนและสุดท้ายค่ะสุดท้ายก็คือข้อที่สามนะคะอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะทุกคนก็คือจะเป็นเกี่ยวกับก็คือเราจะต้องค่ะมีการอธิบายพอเราลงคลิปเสร็จแล้วใช่ไหมคะทุกคนเราก็จะต้องมีการอธิบายใต้คลิป เพื่อดึงดูดความสนใจค่ะก็คือหรือเรียกง่ายๆก็คือเราเราก็คือคอมเมนต์ใต้คลิปของตัวเองนั่นเองนะคะทุกคนเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นให้คลิปของเรานั่นเองค่ะทุกคน และนี่ก็เป็นสามเทคนิคดีๆนะคะที่เมย์นำมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะทุกคนถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะรบกวนเพื่อนๆแชร์ออกไปนะคะให้คนอื่นได้รู้กันด้วยนะคะ